สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ถัดถะ เอฟ ซี นะครับผม ก็ วันนี้คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมารายงานผลหวยเวียดนามนะครับ ผลหวยเวียดนาม ผลหวยฮานอย วี ไอ พี นะครับผม ออกมาครั้งวันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยเอ่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นแหละครับ หรือว่าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม เลขที่ออกนะครับก็คือได้แก่หมายเลขนะครับผม สามตัวบนนะครับศูนย์สี่หก สามตัวบนศูนย์สี่หก สองตัวล่างสามเจ็ด สองตัวล่างสามเจ็ดนะครับ นี่ก็คือผลหวยเวียดนาม ผลหวยฮานอย วี ไอ พี นะครับ ที่ออกในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ต่อไปสวัสดีครับ